เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของแม่ชีปฐมวันอินทนู ท่านได้ถือกำเนิดในครอบครัวของชาวนา เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ระลึกชาติได้ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ท่านสามารถระลึกชาติได้ถึง5ชาติ ว่าเกิดเป็นคน3ชาติ และเกิดเป็นลิง2ชาติ ชาติที่ท่านได้เกิดเป็นลิง เป็นชาติที่ทุกข์ทรมานที่สุด แม่ชีปฐมวัน ท่านมีจิตใจฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็ก จิตใจอ่อนโยนเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา เมื่อเจริญวัยเข้าสู่วัยสาว จิตใจก็ยิ่งน้อมเข้าหาทางธรรมมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งตัดสินใจบวชเป็นชี และได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดชายนา จังหวัดนครศรีธรรมราช ขณะปฏิบัติธรรม แม่ชีปฐมวันได้มุ่งมั่นในการเจริญกรรมฐานอย่างแน่วแน่จริงจัง ท่านมีญาณอย่างรู้ในอดีตชาติของตน แม่ชีปฐมวันสามารถระลึกย้อนกลับไปได้ถึง5ชาติ การระลึกรู้การเวียนว่ายตายเกิดของตนนั้น ทำให้แม่ชีปฐมวันมีความสลดสังเวชต่อภาวะที่ต้องตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายอยู่เช่นนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกชาติที่เกิดมาล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น แม่ชีปฐมวันได้นำเรื่องอดีตชาติของตนมาแสดงไว้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติแก่สาธุชนทั้งหลายจะได้ไม่มัวเมาอยู่ในความประมาท ดำเนินชีวิตไปอย่างผิดพลาด ไม่สนใจใยดีต่อการประกอบกรรมดี ด้วยเห็นว่ากระทำได้ยาก หากหลงมัวเมากับกรรมชั่วและกรรมเลว เนื่องจากกระทำได้ง่าย ยินยอมให้ฝ่ายต่ำ ฉุดรั้งผลักดันให้หลงอยู่ในกิเลสร้าย ตราบถึงวันตาย ครั้นตายแล้วจิตวิญญาณย่อมไปรับวิบาก ซึ่งมีความทุกข์ทรมานแสนสาหัส คอยบีบคั้นอยู่ทุกขณะจิต เมื่อวิบากเบาบางผ่อนคลาย ก็จะมีโอกาสได้มาเกิดเป็นคนอีก ก็เกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ ได้รับความอดอยากลำเค็ญสารพัด มีชีวิตซึ่งเป็นทุกข์ยิ่งกว่าผู้อื่น ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจาก เมื่อมีชีวิตในชาติปัจจุบัน ไม่ยอมสร้างสรรค์ความดีระเริงหลงอยู่ในความชั่วอย่างน่าเสียดาย การระลึกชาติของแม่ชีปฐมวันในแต่ละชาติ ท่านเล่าไว้เพียงคร่าวๆ เนื่องจากเหตุการณ์ได้ผ่านไปเนิ่นนานแล้ว จึงเป็นการยากที่จะหาหลักฐานมายืนยัน เช่นการเกิดชาติที่หนึ่ง ท่านบอกเพียงแต่ว่าเกิดเป็นมนุษย์ ชาติที่สองก็เกิดเป็นมนุษย์ บิดาเป็นครูชื่อสำราญ แต่ชื่อมารดามิได้บอกไว้ เมื่อตายในชาตินั้นมาเกิดใหม่ในชาติที่สาม ผลแห่งวิบากทำให้เกิดเป็นลิง ในชาติที่สี่ก็เกิดเป็นลิงอีก การเกิดในกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นนี้ กล่าวได้ว่าเป็นความทุกข์อย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นสัตว์โลกชั้นต่ำ มีสมองอยู่ในขีดจำกัด สติปัญญาไม่อาจจะเทียบเคียงกับมนุษย์ การดำเนินชีวิตและปัญญาความคิดเป็นไปได้ในกรอบของสัญชาตญาณเท่านั้น เมื่อเผชิญกับภัยทางธรรมชาติ ก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงและแก้ไขได้ ฝนตกฟ้าคะนองก็ต้องเปียกปอนหนาวสั่น อากาศหนาวหรือร้อนก็จำต้องยอมทน การเสาะหาอาหารเป็นไปด้วยความยากลำบาก ยิ่งเป็นสัตว์กินหญ้าและเป็นเหยื่อของสัตว์กินเนื้อก็ยิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว ไม่รู้ว่าเวลาใดจะถูกเข่นฆ่าด้วยเขี้ยวเล็บของสัตว์อื่น แม่ชีปฐมวันรู้เห็นความเป็นไปของอดีตชาติของตนเอง โดยเฉพาะในชาติที่เกิดเป็นลิง ท่านยิ่งรู้สึกสังเวชใจเป็นทวีคูณ ทางเดียวที่จะหนีพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็คือการชำระขัดเกลากิเลสให้หมดสิ้นในชาตินี้เท่านั้น ท่านก็ได้มานะพยายามอย่างไม่ย่อท้อ การมาเกิดในอดีตชาติที่5 เป็นชาติที่มีหลักฐานยืนยันได้ชัดเจนมากที่สุด เพราะเป็นการตายจากชาติก่อนมาแล้ว เกิดใหม่ในชาติปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ทิ้งช่วงเวลาห่างกันมากเกินไป แม่ชีปฐมวันกล่าวว่า การมาเกิดใหม่ในชาติที่5นี้ เป็นลูกของกำนันพัฒน์ แม่ชื่อนางจำเนียน บ้านอยู่ใกล้วัดไสงาม ตำบลดอนมะสัง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นลูกคนที่2 แต่เกิดมาแล้วมีอายุสั้น คือมีอายุแค่10 เดือน ก็เจ็บไข้ไม่สบาย มีอาการอาเจียนอย่างรุนแรงและเสียชีวิตด้วยโรคนี้ เมื่อตายแล้วผู้เป็นพ่อได้นำศพไปฝังไว้นานถึง 18 เดือน จึงได้ขุดศพขึ้นมาเผา แม่ชีปฐมวันเล่าว่า ขณะที่ขุดศพได้พบปลาไหลขนาดใหญ่อยู่กับศพ คนขุดจะจับปลาไหลเอาไปกิน แต่พ่อได้ห้ามเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้มีเฉพาะคนที่ไปขุดศพเท่านั้นที่รู้ เรื่องของการระลึกชาติได้ของแม่ชีปฐมวัน มีผู้รับรู้อยู่ในวงแคบๆ เฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อใดที่แม่ชีได้รับเชิญให้ไปกล่าวอบรมเรื่องศีลธรรมและธรรมปฏิบัติ ท่านจึงจะเล่าเรื่องการระลึกชาติของท่าน สอดแทรกเพื่อเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์ให้ตระหนักถึงการเวียนว่ายตายเกิดและวิบากกรรม แต่แล้วเรื่องการระลึกชาตินี้ก็ได้รับการพิสูจน์ยืนยันอย่างบังเอิญก็ว่าได้ กล่าวคือครั้งหนึ่ง คุณพินิจเกษาได้ไปทอดกฐินที่วัดอ่างทองในเดือนเมษายน และมีแม่ชีปฐมวันร่วมคณะไปด้วย ทอดกฐินที่จังหวัดอ่างทองแล้ว ได้เดินทางต่อไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี้ แม่ชีปฐมวันได้เล่าเรื่องการระลึกชาติของท่านให้ประชาชนฟัง และมีโอกาสได้พบกับกำนันพัฒน์และนางจำเนียน แม่ชีเห็นหน้าบิดามารดาในอดีตชาติก็จำได้ และมีการพิสูจน์ขึ้น โดยบิดามารดาในอดีตชาติ ตั้งคำถามให้แม่ชีปฐมวันตอบ5ข้อ คือตายเมื่อไร เป็นโรคอะไร เผาหรือฝัง มีพี่น้องกี่คน บ้านอยู่ที่เดิมหรือไม่ ปรากฏว่า แม่ชีปฐมวันสามารถตอบถูกต้องได้ทุกข้อ กำนันพัฒน์กับนางจำเนียนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปิติยินดี สำหรับนางจำเนียนนั้นได้โผล่เข้ากอดแม่ชีแน่น เชื่อว่าลูกที่ตายไปแล้วมาเกิดเป็นแม่ชีปฐมวันจริงๆ กำนันพัฒน์และนางจำเนียนพาแม่ชีปฐมวันไปที่บ้าน แม่ชีเห็นรูปภาพใส่กรอบแขวนไว้ที่ฝาบ้าน ก็ชี้บอกว่ารูปภาพเหล่านั้นเป็นภาพใครอย่างถูกต้อง ทั้งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แม่ชียังบอกอีกว่าตอนไปขุดศพเพื่อจะเอาขึ้นมาเผานั้นได้เจอปลาไหลตัวโต คนขุดจะเอาปลาไหลไปกิน แต่กำนันพัฒน์ได้ห้ามเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญ เพราะมีคนรู้ไม่กี่คน และเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าแม่ชีปฐมวันระลึกชาติได้จริง การระลึกชาติได้ของบุคคลจำนวนหนึ่ง ได้รับการบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน กล่าวได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับข้อพิสูจน์ และยืนยันว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริง ผู้ซึ่งยังมีทิฐิมานะไม่ยอมเชื่อในสัจธรรมข้อนี้ จะได้นำมาพิจารณาไตร่ตรองเพื่อประโยชน์ของตน เรื่องราวของแม่ชีปฐมวันก็จบลงไปแล้ว หากท่านผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวของคนระลึกชาติ เรื่องราวของคนที่ตายแล้วฟื้น เรื่องราวลี้ลับพิศวง อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ